สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เบา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับนี่พี่เบา
สวัสดีครับ
พี่เบาเราประจำการอยู่
รวยๆกันนะ
วัดมหาธาตุท่านผู้ชม วันนี้วันพระนะครับ วันพระวันพระ <coughs> วันพระที่17สิงหานะครับท่านผู้ชมวัดมหาธาตุนัดวัดมหาธาตุสันบุรีนะท่านผู้ชม พาพี่น้องเที่ยวชม แปลงพระกันเช่นเดิมนะครับมีของหลุดเขาลงให้พี่น้องได้รับชมกันมากมาย
เนื้อดีป่ะล่ะผมเนี่ย
ด้านในท่านผู้ชม มีแผงไม่ครบประมาณ2แผงนะท่านผู้ชมนะ เจิดไม่มา2แผง ของปลา ของพระกล่องพระอะไรเยอะแยะนะท่านผู้ชมนะ พระกล่อง มากมายพระเข้าใหม่นะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้20 บาท หลวงพ่อเนี่ยอะไรเยอะจังเลยก็นุ่นเนี่ย มีแผงแปะท่านผู้ชม พระ20 40ตรงกลางเท่าไหร่นะแอในถาด นี่แถบนี้20 บาทนะท่านผู้ชมทั้งหมด40 บาท บรรยากาศท่านผู้ชมนะวันพระวันมหาธาตุท่านผู้ชม ไม่มาแผงก็เจออยู่แผงเดียว <coughs> เจอหน้าไปสิงห์บุรีท่านผู้ชม เจอได้แต่ไปสิงห์บุรี ของพินาศที่ ป่าชานเราเนี่ย
ตอนนี้อยู่วัดแล้ว
นี่ของตาแอนะท่านผู้ชม แอมี40 บาท20 บาทคนก็ลุมเยอะนะพระเหมามาใหม่นะท่านผู้ชม ฝากพี่น้องมาเที่ยวชมก็ได้นะครับ คือพระเครื่องเที่ยวพระเครื่องสนามพระเครื่องวัด มหาธาตุนะท่านผู้ชมสรรบุรี ฝากพี่น้องมาเที่ยวชมนะครับ มีทุกวันนะครับวันธรรมดาและวันพระนะครับ วันพระเราก็จะคึกคืนหน่อยนะท่านผู้ชมนะ พระดีพระ ราคาดีพระถูกนะครับท่านผู้ชม ก็มีพระหลักพระย่อย ได้เลยแต่ขายถูกๆนะท่านผู้ชมนะช่วงนี้ตลาดมันเงียบก็ขายถูกหน่อย เจอจะไม่มา
ถ้าไปตอนเที่ยงแล้วก็ไม่เป็นไร ตกเมื่อคืนก็ยังได้ทุ่ม
นี่ของอาจารย์ไงเนี่ย นี่20 บาทท่านผู้ชม มากมาย ท่านผู้ชมนี่20 บาท40 บาทท่านผู้ชมนะ <coughs> ของแต่แอ้ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะขายแพงมากกว่านี้ก็ไม่ค่อยมีคนซื้อท่านผู้ชมนะ ก็พอได้ขายกัน หลักย่อยอยาก10นะครับท่านผู้ชม
เอาไปไม่มีใครซื้อ
จะพูดอย่างนั้นนี่เอาไปไม่มีใครซื้อ
ไม่ต้องพูด
เนี่ยแต่นำเสนอสินค้าหน่อย เอาไปต้องขายได้สิ
หลวงพ่อจ้อย
วัดหนองหินชัยภูมิ หลวงพ่อเอี่ยม แล้วไปออกอะไรที่ชัยภูมิ
ลูกศิษย์
โอ้นี่ร่อนกระเทาะหมดแล้ว นี่เรียกไว้บ้านเนี่ย อุสอที่ไหนเนี่ย จอมพระสุรินทร์เฮ้ย สุรินทร์ แจกทหารยังเลย บรรยากาศน้ำชมนะพี่น้องได้ชมกัน วัดมหาธาตุน้ำวันพระที่17 สิงหาน้ำชม
เจ็ดด้วยปาน
ป่าชานก็มีเยอะแยะ
ครับ
มาใหม่ท่านผู้ชมมาใหม่มาใหม่น้องๆก็มาใหม่นี่นะ20 บาท20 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 บาทมาใหม่นะท่านผู้ชมนะ โอ้ยนี่มันมา บรรยากาศท่านผู้ชม มาใหม่ก็ลุมกันนะของใหม่มา มีแผงจะเจิดไม่ได้มาแผงเดียวกำลังมานะท่านผู้ชม
ลูกอะไรเนี่ย ดอกไม้จันทร์ ลูกจันทร์
ลูกจันทร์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 
เราก็นึกว่าลูกดอกไม้จันทร์
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับกระเป๋าหนักจระเข้ครับวันนี้รักของเมียมา
ครับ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  อ้าวโอ้เอาแล้ว ขายเท่าไหร่กระเป๋าจระเข้
ก็แล้วแต่จะให้ครับ
โอ้บาทหนึ่งได้ไหม
ได้
เออถ้าบอกก็จะให้ก็
ถึงบาทใหญ่นะ
บาทเล็กพอ <laughs> วันพระนะท่านผู้ชมให้พี่น้องได้รับชมกันแปลงพระ วัดพระธาตุท่านผู้ชมวันพระวันพระ พี่น้องมาเที่ยวชมกันได้นะครับมันมีแผงพระมากมาย ให้พี่น้องได้รับชมกัน
เรียกให้คนมาหน่อยได้เร็ว
โอ้เรียกผู้ค้าผู้
เรียกให้คนมาเยอะๆให้เรียกให้คนมาหน่อย
ขายมาซื้อหน่อย นี่คนนี้รอไปเป็นโปรงเลย
มันเก็บใช่มันเอาภาพรวมมาให้ แคปรวมมาให้
ยกไปเลย
เฮ้ยไปเหมาข้าวมึงไหม เงียบเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะกดติดตามอ่อนคำ ชาแนลนะครับทำคลิปดีๆให้พี่น้องรับชมกันขอบคุณครับพี่น้องที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ